ครับนี่คือช่วงตอบโจทย์ที่นี่ทีวีพพนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับความปรองดองซึ่งต่อยอดประเด็นหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนั้นมีความคาดหวังความคาดหวังที่จะให้เยาวชนเป็นจุดเริ่มต้นของแผนปรองดองแห่งชาติเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่เราเชิญเยาวชนทั้งสามท่านมาพูดคุยกับช่วงตอบโจทย์ที่นี่ทีวีพพในวันนี้นะครับท่านแรกครับคุณทิพวรัตน์จันโฉมครับ ท่านที่สองนะครับคุณเกียรติสุดาหนูสินครับ ท่านที่สามนะครับคุณชนทิชาเดชาพลังครับ ก็ขอความกรุณาทั้งสามท่านช่วยพูดดังๆแล้วก็ผมสวัสดีทั้งสามท่านในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมถามประเด็นแรกเลยเลยคือว่าคือตอนนี้นายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่าแผนปรองดองจะเริ่มขึ้นได้ก็เริ่มจากเยาวชนในฐานะที่เราเป็นเยาวชนเนี่ยเราคิดว่ามันเริ่มจากเราหรือเปล่า
เป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนเล็กๆที่แบบน่าจะ ส่วนเล็กๆค่ะ มันก็คงจะดีขึ้น
คิดว่าเยาวชนน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการปรองดอง
ค่ะ
แล้วเราจะมีส่วนปรองดองได้ยังไงบ้างครับ
ก็อย่างเช่นเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะเราก็อย่าทะเลาะกันมากแบบหันหน้าคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วประเด็นการเมืองเราได้มีความขัดแย้งกันในกลุ่มบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะเพราะไม่ได้แบ่งสีแบ่งอะไรซะมากกว่าใช่
แล้วส่วนตัวเห็นด้วยไหมที่เขาบอกว่าเยาวชนจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปรองดองเห็นด้วยไหมครับ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของเยาวชน
<laughs> มันเป็นของทุกๆคน
ผู้ใหญ่เองก็มีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ
ทุกคนต้องเริ่มด้วยกันทุกคน
ใช่
อืมแล้วเคยเคยพบเห็นความแตกแยกในชุมชนของเราเองอย่างเช่นเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราเคยเห็นผู้ใหญ่เขาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้บ้างไหม
มีบ้าง
<laughs> ใช่ก็มีบ้างขัดแย้งกัน
เพราะคนเราเกิดมาความคิด
ความคิดก็ต่างกันแล้วแล้วจะแบบให้คิดเหมือนกันคงเป็นไปไม่ได้บังคับใครให้เหมือนกันก็ไม่ได้
ต่างกัน
ต่างคนต่างความคิด
อืมอาทีละทีละบ้านดีกว่าลองดูทีละบ้านอย่างบ้านบ้านคุณทิพรัตน์เองเนี่ยพ่อแม่หรือว่ามีใครที่เขาเขามีความขัดแย้งกันทางการเมืองรุนแรงขนาดที่มองหน้ากันไม่ติดนี่เราเคยเห็น
อืม ถ้ามองหน้าไม่ติดไม่เคยค่ะ
ก็คือมีการแลกเปลี่ยนประเด็นกันแล้วก็ยีกัน
ใช่ประมาณนั้น
อืม เราเคยไปเป็นส่วนหนึ่งของวงสนทนาทางการเมืองอย่างนั้นบ้างไหม
ไม่ค่ะไม่
อืมแล้ว คุณตุ๋ยเองนะครับ
ก็ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยเลยพ่อแม่ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องการเมืองเลย
ไม่ไม่เคยแต่ถ้าเกิดว่าเห็นคนอื่นก็แบบบ้างเล็กน้อยอาจจะแบบผิดใจแต่ก็ส่วนใหญ่เขาจะ
ยกตัวอย่างได้ไหม
ไม่ก็ส่วนใหญ่แบบจะแบบ หลีกเลี่ยงที่จะไม่คุยซะมากกว่าเพราะมันส่วนใหญ่ที่แบบจะจบด้วยการที่แบบจะมองไม่มองหน้ากันอะ
อืม
ถ้าเกิดมันก็ต่างความคิดกันใช่
ทะเลาะกัน สู้หันหลังให้กันดีกว่า
อืม
เออ
อ่าแล้วบ้านของคุณชนทิชา
มันก็ไม่มีนะ
เออ
ก็เพราะว่าแบบว่ายังไงถ้าเกิดมีเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมก็คุยกันแต่ว่าก็ไม่ถึงกับขนาดทะเลาะกันขนาดนั้นเพราะที่บ้านก็ไม่ได้แบ่งสีแบ่งอะไรกันอยู่แล้ว
เป็นสีเดียวกันหรือเปล่า
เป็นสีเดียวกันไม่นะก็แบบเฉยๆเป็นกลางเออไม่มีสีแบบนั้นดีกว่า
มีสี
ถ้าพูดถึงเรื่องสีเนี่ย สีเหลืองสีแดงใช่ไหมเราคิดว่าสีแดงเนี่ยหมายถึงใครหมายถึงอะไร สีทางการเมืองเนี่ยลองพูด
อืม
เลยว่ามันคืออะไร
สีแดงเหรอ
เรานึกถึงใครสีแดงเรานึกถึงใคร
อดีตนายกใช่
นปช
อืมนปช
นปช
แล้วสีเหลือง
ไม่ก็อดีตนายกทักษิณ
เหลืองก็พันธมิตรอ่า
อืมฮึ
สองอย่าง
คิดว่าเขาขัดแย้งกันเรื่องอะไรพอจะรู้ไหม
การเมือง
การเมือง
ความคิดเห็นที่ต่างกันคือแบบอยากได้อีกคนนึงขึ้นมาอีกฝ่ายก็อยากได้อีกคนของเขา
เออใช่
มันก็จะไม่จบมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
แต่เขาก็ไม่น่าพูดว่าแบบว่ารักประเทศไทยอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่การกระทำของเขามันไม่ใช่
แต่สิ่งที่พูดกับการกระทำมันตรงข้ามกัน
ทั้งสองสีเลยหรือเปล่า
ใช่ทั้งสองสีเลย
ใช่ทั้งสอง
เราเลือกสีเราเรายังยืนยันเหรอสามคนนี้ยืนยันว่าเราไม่ได้อยู่สีเหลืองสีแดง
ไม่มีสี
คือไม่ไม่ไม่เราไม่มีสีเพราะว่าทั้งสองสีเขาก็ทำไม่ถูกต้อง
หรอ
ใช
ทั้งสอง่สี
อืม แล้วถ้าเกิดพูดถึง อ่า การการในมองไปในอนาคตคิดว่าประเทศชาติน่าจะดีขึ้นกว่าปัจจุบันไหมคิดว่าสีเหลืองสีแดงจะหายไหมถ้ามองไปในอนาคต
ถ้าทุกคนหันหน้าเข้าหากัน
ใช่คุยกัน
คุยกัน
ใครจะคุยกับใครครับ
ก็เหมือนกันที่ว่า ฝ่ายรัฐบาลคุยกับฝ่ายเสื้อแดงเมื่อตอนที่ผ่านมาอย่างนั้นก็ได้แบบคุยกันว่าเขาต้องการอะไรเขาถึงไม่ยอมหยุด
อืม อืม
ก็หาเหตุผลมาแล้วว่าปรับปรุงแก้ไข
อ๋อ
แต่คือไม่ได้คุยเฉพาะเสื้อแดงนะคุยเสื้อเหลืองคุยทุกสีมัน
อืม
ใช่
จะแบบ
มันก็เหมือนมีการจัดอภิปรายจากมหาวิทยาลัยแบบเอาเยาวชนมานั่งคุยกันอะไร
เสมอภาคกันแบบ
อืม
เงี้ยใช่
เปิดใจเปิดโอกาส
เออแบบคุยในช่วงที่มีวิกฤต
ถ้าถ้าเกิดว่าเราโตขึ้นเนี่ยสามท่านนี้คิดว่าจะมีใครบ้างที่อยากจะมีบทบาททางการเมือง
ต่างๆคงไม่ไม่ใช่
คงไม่เหมือนกันไม่ไม่ไม่
อยากไหมอยาก
ไม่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 ชอบมันไม่ใช่ทางดีกว่า
อ่าอันอันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าอีกใจหนึ่งก็อยากแต่อีกใจหนึ่งถ้าเกิดการเมืองเป็นอย่างนี้ก็คงไม่
เพราะว่าอะไรเรากลัวการเมืองถ้างั้น
เราไม่ได้กลัวแต่ว่าถ้าเกิดให้เราไปอยู่ในตรงนั้นเราก็ถ้าเกิดให้เราไปอยู่ในตรงนั้นใช่ไหมเราก็ต้องเลือกสีจริงปะ
อืมอืม
อ่ะแต่เราแบบไม่เราไม่อยากเลือกสีเราแบบอยู่อยู่ตรงเฉยๆถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเราก็คงขอเป็นแค่ เออ
อืม
แถวบ้านอะไรแบบนี้ดีกว่า
คือเป็นแถวบ้านนี่คืออาจจะลงการเมืองแต่ว่าอาจจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอะไรประมาณนั้นจะไม่ต้องเลือกสี
อ่าอะไรทำนองนั้นอ่า อ่าใช่
แล้วคิดคิดว่าถ้าถ้ามองถึงถ้าถ้าอันนี้อันนี้คือการตั้งตั้งข้อสังเกตตั้งเป็นของผมเองก็คือคิดว่าจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งมาจากนักการเมืองสามสามท่านคิดว่าเป็นจริงไหมคิดว่ามาจากนักการเมืองไหมหรือว่ามาจากใครทำไมประเทศเราถึงวุ่นวายถึงขนาดนี้ คิดว่ามาจากใครจุดเริ่มต้น
มันก็หลายสาเหตุเนาะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวคุณทิพรัตน์ก่อนคิดว่ามาจากสาเหตุอะไรคิดว่าหลายสาเหตุอย่างเช่น ตั้งหนึ่งสองสาม
น่าจะมาจากตัวนักการเมือง
เขาทำไมครับ
ทุจริตไง ถึงแบบคอร์รัปชันถึงมีอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาแบบเปิดโปงจนแบบเป็นเรื่องแฉอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมแบบ
คอร์รัปชัน แฉ
อยู่อย่างนี้คือต่างนมไก่เห็นนมงูเห็นนมไก่อะไรประมาณนี้
อยู่อย่างนี้ งูเห็นใช่
ใช่
อ่ะแล้วคุณหนุ่ยคิดยังไง
ใช่
ช่วยฉันคิดหน่อยสิก็ไม่
เช่นเดียวกับ
ใช่อ่ะมันก็เขารู้เขาเห็นอ่ะเขาก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ แต่มันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อฉันก็ยืนยันแต่ฝั่งนี้ก็จะเชื่อแต่ฝั่งนี้อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่า
ทัศนคติ
ถ้ามองในปัจจุบันนี้มองอนาคตมองปัจจุบัน เยาวชน เขาบอกว่าเยาวชนเป็นจุดเริ่มต้นแต่นี้ถ้าเกิดว่าเรามองปัจจุบันเอาเดี๋ยวนี้เราอยากจะทำให้ประเทศชาติสงบสุขเดี๋ยวนี้เราคิดว่าเราต้องทำยังไงบ้าง ประชาชนคนไทยทั่วประเทศเลยคิดว่าต้องทำยังไงประเทศไทยถึงจะสงบ
ก็หันหน้าคุยกัน
ต้องคุยกันอย่างเดียว
หันหน้าเข้าหากัน
มันก็ไม่ได้คุยกัน
ปรับ
วิธีทาง
อย่างเดียว
ความเข้า
เดียว
แบบว่า เออเธอแบบมีอะไรก็เสนอมาเราก็เสนอไปแบบนี้
เออแก้ไขช่วยกันปรับปรุงแก้ไข
ไม่ใช่ว่ายึดแต่ความคิดของตัวเองเป็นหลัก
อืม
อืมแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้ทุกคน
อืม
อย่างเช่นที่ผ่าน
อันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับการเมืองก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นการปรองดองที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยไม่ใช่จะเกิดเพียงแค่เยาวชนเป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการปรองดองต้องเกิดจากทุกคนในชาติร่วมกันแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความคิดเห็นที่แตกต่างที่ฝังรากลึกอยู่ในประเทศไทยมาเป็นระยะเวลา สามสี่ ปีก็ควรที่จะยุติลงได้แล้วมองภาพต่อไปในอนาคตเยาวชนที่เป็นคนในอนาคตข้างหน้ามีความคิดอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่ก็คือเขาก็อยากจะสามัคคีกันเพื่อให้ประเทศเราเดินหน้าต่อไปนี่คือตอบโจทย์ที่นี่ทีวีพพในวันนี้ผม Tanpisit Lerdbamrungchai พร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปตรงนี้พร้อมกับแขกรับเชิญทั้งสามท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ